เด้อจ้ะ ตอนนี้อยู่ที่หัวหินจ้ะ เอา ถ้าหากใครไม่ได้มาก็ชมคลิปนี้ด้วยจ้า เที่ยวหัวหินด้วยกันจ้า เพิ่งมาวันแรกจ้ะ โอเค ช็อตสั้นๆ พอแล้ว ยาวเกิน เที่ยวทะเลด้วยจ้า ลูกสาวคนสวยก็มาเที่ยวทะเล แม่กับลูกผู้ใดงามจ้า <laughs> ลูกละเนาะ
เราอยู่ทะเลไหน
ตอนนี้อยู่หัวหินจ้า ตอนนี้อยู่หัวหินนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวทะเลจ้า หัวหิน งามบ่จ้า งามบ่ สวัสดีจ้า เที่ยวทะเลด้วยจ้า หมุนไปด้านไหน <laughs> ด้านนี้เหรอ โอ้ หมุนเร็วเกินไป มาเที่ยวทะเล ตอนนี้อยู่ที่หัวหินนะคะ มากับลูกสาวคนสวยจ้า มารับลูกมาทะเล <laughs> ทะเลงามงามจ้า อยู่หัวหิน คิดฮอดบ้านเฮาอยู่ แต่ว่าจะอยู่วันนี้ 10 วันนะคะ เดี๋ยวหมู่เจ้าเบิ่งจนเบื่อพุ้นล่ะจ้ะ <laughs> โอเค มาเด้อจ้า มาเที่ยวทะเลจ้า วันนี้มาหัวหินค่ะ ข่อยก็ดีใจเนาะ ข่อยก็อยู่ไกล อยู่กาฬสินธุ์ แต่ตอนนี้มาหัวหิน มีความสุขจ้ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ เฮาบ่เคยเห็นมันก็เลยตื่นเต้น สิ่งไหนที่มันใหม่ๆ นี่แหละจ้ะ ชีวิต พยายามหาสิ่งที่แบบตัวเองชอบ ถามว่าชอบไหม ให้อยู่ได้เลยไหม ก็บ่ได้ดอกจ้ะ บางครั้งบางคราวได้จ้ะ มีโอกาสก็มาเที่ยวมาเล่นแหละ อยู่กาฬสินธุ์ของเราก็จะมีห้วยมีหนองเนาะ อยู่ที่นี่ ถ้ามีโอกาสเราก็มาเที่ยวจ้ะ คลิปยาวเหรอ ฮะ เดี๋ยวพาเดินเล่นเด้อจ้ะ เพราะว่าเดินเล่นอยู่ทะเล อยากให้เห็นมุมสวย ตอนนี้จะเป็นวิวบรรยากาศ น้ำกำลังสิขึ้นจ้ะ ตอนนี้ น้ำขึ้น ตอนนี้เป็นเดือนเมษา น้ำก็จะลดหลายอยู่จ้ะ เป็นยังไงจ้ะ อันนี้ก็คือวิวทะเลอยู่ที่หัวหินจ้ะ
มันเป็นลูก
ตอนนี้มาเที่ยวหัวหินงามเลยจ้ะ สวยงามมากๆ เราลงไปลึกหรือเปล่า ไม่ลึกหรอกนะ เดินไปดูไปเรื่อยๆ หลายๆ คนจ้ะ เป็นวิวที่สวยงามอีหลีนะจ๊ะ ผู้ชอบผู้มักนะจ๊ะ โอเคจ้า เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆ ไปทางนู้นอีกนะคะ อันนี้ตอนค่ำ เวลาค่ำ เวลา 17 นาฬิกาค่ะตอนนี้ แต่ว่าระยะนี้ ตอนนี้อยู่ที่นี่ เดือนเมษา สวัสดีเด้อจ้าหมู่เจ้า ตอนนี้อยู่ที่หัวหินนะคะ อยู่ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ มาเที่ยวจ้า วันนี้มาเที่ยว เดี๋ยวจะพาเดินชมไปรอบๆ นะคะ เดินชมวิวทิวทัศน์จ้า ว่าอยู่ที่นี่บ้านเมืองเพิ่นเป็นแบบไหนยังไง เนี่ย อันงามจ้ะ งามงาม จะพาไปดูรอบๆ ไอ้บรรยากาศ เอาอะไร บรรยากาศอยู่ไอ้ที่หัวหิน คิดว่าเป็นหิน ไม่ใช่หิน หิน โอ้ย หอยเล็ก หอยเล็ก นี่ เบิ่งจ้าหมู่เจ้าเบิ่ง อันหอยน้อยเด้จ้ะ หอยเพิ่งจะโต นี่ไง แต่มันเป็นหอยนะเนี่ย หอย คิดว่าเป็นก้อนหิน หอยจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง หอยอันน้อย แต่ย้อนเฮาเห็นอยู่หั่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ นะคะ เบิ่งวิวทิวทัศน์ละจ้ะ บรรยากาศ โอ้ย สุดยอดจ้ะ วิวทะเลงามสวย อันอีกสักพักก็จะขึ้นไปด้านบนค่ะจ้ะ ไปทานอาหาร ตอนนี้มาเก็บภาพวิวบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะคะ นี่เด้อจ้ะ หากผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวจ้ะ อยู่หัวหินนี่ น่าเที่ยว น่าเที่ยวมากๆ ส่วนมากก็ชาวต่างชาติ เห็นเด็ก ส่วนมากก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวที่นี่นะคะ บรรยากาศมื้อนี้เป็นใจจ้ะ สุดยอด สวยงาม นู่นฝั่งโน้นกำลังจะเปิดไฟ ถ้าช่วงหน้านี่ดีจ้ะ เป็นหยังคือว่าดี น้ำลดจ้ะ ปกติน้ำไม่ลดเลย น้ำก็สิขึ้นมาเต็มอยู่ตอนนี้ละจ้ะ แต่ช่วงนี้อากาศสุดยอด กำลังจะเปิดไฟฝั่งโน้นค่ะ นู้นอยู่บรรยากาศ ลุงหลอกโรงแรมเพิ่นจ้ะ เป็นยังไงจ้ะ วิวอยู่ที่นี่จ้ะ ไปละสะอื้นสะออนวิว นี่ มาดูไอ้หินลงเนี่ย ถ้าหากผู้ใดสิมาช่วงนี้เด้อจ้ะ ตอนแลง สามารถ นี่แหละจ้ะ ตอนนี้เป็นเดือนเมษา เดือนเมษาน้ำนี่สิลดลง ตรงจุดนี้จะสวย ตรงจุดนี้สวยงามมากจ้ะ ตรงจุดที่หัวหินตรงจุดนี้นะคะ นี่ ถ้าไม่ใช่เดือนนี้ มันจะไม่สวยนะ มันจะมีน้ำขึ้นไปเยอะจ้ะ เอาถ่าย ปลาหมึกก็มีขายเด้จ้ะ ปลาหมึกขายจังไหนจ้า
สามตัว 100 ครับ
สามตัว 100
ครับ
ก็เอา
เอ้ย เอา 200
เอามันเยอะเหรอ
ไม่เยอะหรอกครับ
หมึกเป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ ปลาหมึกก็มีเด้อ นี่ ตัวปลาหมึกสดๆ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ทะเล มันก็เลยสด บ้านเฮาบ่สดคือนี่เด้จ้ะ ขายหมดนี้ก็กลับใช่ไหมหรือไง โอ้ เดี๋ยวก็หมดแล้ว ปลาหมึกปิ้งเด้อจ้า ปลาหมึกปิ้ง
ยากนะ <laughs> ผมว่า
ฮะ
ยากนะครับ
เอาไม่หมดเหรอ เอามันเหลือไม่เยอะ
อ๋อ น้ำมันจะขึ้นดึกๆ แล้วมันจะลงช่วงเย็นครับ
ไม่ มันเป็นเดือนนี้ใช่ไหม
ข้างแรม ข้างแรม นี่มันข้างแรม
เออ มันเดือน เพราะว่าช่วงหนึ่งมาน้ำมันตอน
สลับไปสลับมากันอยู่
ไม่ ถ้าช่วงเดือนเมษา ปลาหมึกจ้ะ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวข้อยสิกินให้หมู่เจ้าเบิ่ง น้ำจิ้มก็แซ่บจ้ะ อยู่ที่หัวหินนี่นะจ้ะ <laughs> มันแซ่บจ้ะ ว่ามันแซ่บธรรมดา ปลาหมึกก็บ่เค็มจ้ะ ปลาหมึกใหม่ๆ สดๆ นะคะ แซ่บอีหลี สมลาวย่องอยู่ พ่อเฒ่าเนี่ย พุ้นจ้ะ ร้านเพิ่น โอ้ย พ่อค้าเว้าดีดีจ้ะ พ่อค้าเพิ่นออก พ่อข้าก็เว้าม่วน สวัสดีจ้า เป็นยังไงจ้ะ ไปพาหมู่เจ้ามาเที่ยวอยู่ทะเล ตรงหัวหินนะจ๊ะตอนนี้ทะเลอยู่ที่หัวหิน วิวสดสวยงดงามจ้ะ ดูวิวด้านหลังจ้ะ จะให้ดูวิว คน อยู่หัวหินจ้ะตอนนี้ ทะเลค่ำจักหน่อยแล้วล่ะจ้ะ วิวบรรยากาศสุดยอดเดี๋ยวจะให้ดูว่าด้าน ข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับกล้องให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน กลับกล้องตรงไหนล่ะ อ้าว กลับกล้องไม่ได้ กลับกล้องตรงไหน เป็นยังไงจ้ะวิวทิวทัศน์ คุณ เขาเตะฟุตบอล นี่แหละจ้ะ ชาวเล มันก็เป็นตะหลงไหลได้จ้ะอยู่ที่ หัวหินเมืองจ้ะ บรรยากาศนี่โอ้ย สุดยอดมากๆเลยจ้ะ เขาเอิ้นว่า เมือง สวรรค์บนดินจ้ะสวรรค์บนดินสำหรับคนที่ชอบทะเลนะคะ สำหรับข่อยถามว่าชอบไหม ชอบจ้ะชอบ นี่คือสวรรค์บนดิน เออจ้ะ อันเมื่อนี้ก็มากับ ลูกสาวคนสวยจ้ะ ผู้คนเบิ่ง ผู้คนมาเยอะแยะจ้ะ สะออน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆจ้ะ ผู้ใดบ่ได้มาก็นี่แหละจ้ะชมคลิปของ กุลปาลีนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ชม นี่ เอจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ้า มีอะไรดีๆ กุลปาลีก็เดี๋ยวพาไปดูพระเจ้าทำอะไรกัน คุณอาจารย์ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันก็ไม่รู้ เพิ่นร้องเพลงบ่ฮะอ๋อไปแล้ว <laughs> ให้เราเดินขึ้นไปไหมโอ้ยมาไหมจ๊ะนี่ม้าอยู่ที่หัวหินมาก็หูโหเฮ็ดจั่งใดไอ้ค่ำนะคะ อยู่ที่หัวหินจะเป็นยังไงจ้ะวันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศเวลาค่ำให้ทุกคนได้ชมด้วยกันเฮ็ดอีหยังไอ้แม่นบ้านเฮาก็เอิ้นแห่กันหลอน <laughs> ชาวไอ้ประเทศเพื่อนบ้านเฮาล่ะจ้ะฟังเพิ่นบ่รู้เรื่องดอกจ้ะจักเพิ่นเฮ็ดหยังอันบ้านเฮาก็เอิ้นแห่กันหลอนนั่นล่ะ เอ็นดูบ่เพิ่นเอิ้นเออพระเจ้าก็สิม่วนพ่อกระเจ้าล่ะจ้ะพระเจ้าก็สิม่วนพ่อกระเจ้านั่นล่ะเอ็นดูบ่เพิ่นเอิ้นเพิ่นก็ถ่ายคือกันเพิ่นก็ถ่ายเหมือนกันกับเรา
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna.
โอเคจ้ะชาวอินดูคนเราจ้ะ
Hare Krishna, Hare
ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นร้องเพลงจ้ะ
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.
จ้ะก็เส้นทางเดินจ้ะเส้นทางเดินลงไปหัวหินนะคะ ตรงจุดนี้ระหว่างทางเดินก็จะมีแต่อาหารการกินแล้วจ้ะสะดวกสบายมากๆนะคะ อยู่ที่ซอยนี้จ้ะพักอยู่โรงแรมบ่ไกลปานใดแล้วจ้ะเจจ้าผู้คนก็ลงมาหลายจ้ะ มันเดินลงไปตรงนั้นไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราเดินไปอ้อมหัวหินเด้อจ้ะ ไม่กลัวเหรอ ตอนนี้อยู่หัวหิน
หาไหมครับ ที่ถ่ายรูปได้นะครับ
มาเที่ยวจ้ะ เป็นยังไงจ้ะ หัวหิน ตอนนี้น้ำลงมากๆ ก็เลยมาเที่ยว ตอนแรกจ้ะ เพิ่งมาฮอดจ้ะ นี่จ้ะ
เอาเรือนั่งกันได้นะคะ
เราเดินไปตรงไหน ฮะ แม่ก็อยากเดินเลาะ เดินได้หรือเปล่าล่ะ รองเท้า พามาชมจ้ะ ตอนนี้น้ำลงจ้ะ เอาเดินไปหน้าเหรอ เดินไปตรงจุดนู้นดีกว่า ลงไปได้หรือเปล่าล่ะ เป็นยังไงจ้ะ พาหมู่เจ้ามาเบิ่ง นี่ล่ะจ้ะ หัวหินเด้อจ้ะ ตอนนี้อยู่หัวหิน ถึงพอดีจ้ะ ถึงพอดีตอนแรกก็เลยลงมาเดินชมก่อน ตอนนี้น้ำลดจ้ะ น้ำลด เอาดูวิวไปรอบๆ สิคะ นู่นวิว
ที่กระเป๋าด่วนนะครับ เชื่อว่าพี่ๆ น่าจะจำได้นะครับเพลงนี้นะครับ
โอ้โห วิวสวยสวยจ้ะ ตอนนี้อยู่หัวหินน้ำลดพอดีจ้ะ น้ำลดพอดี ก็เลยย่างมาเล่นมาชมจ้ะ นี่ มาดูมันเป็นหอย หอยติด มันสมชื่ออีหลีเด้อจ้ะ หัวหินเป็นถิ่นมีหอย บรรยากาศสุดยอดจ้ะ ตอนนี้นะ อีกสัก ตอนเช้าน้ำจะขึ้น โอ้ น้ำจะโดนกล้องไหม สุดยอด ถ่ายวิวจ้ะ